สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้ทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง มื้อนี้ลบมาพบมาพ้อบ่าวเอกคือเก่าทั้งช่อง YouTube บ่าวเอกคนเมืองศรีครับพี่น้องอ่าก็ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้จะมาอัปเดตคิวงานทางด้านของหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สองเนาะอาไปเบิ่งคิวงานการแสดงของเดือนมีนานะครับปีหกเจ็ดของทางซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง ผมจะ ไล่ให้ฟังอ่านให้พี่น้องฟังนะครับว่าคิวงานของเดือนมีนาคมปีหกเจ็ดอยู่หม่องไหนนะครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ใกล้กับไปให้กำลังใจเพิ่นก็แล้วกันเนาะครับเนาะอ่ะเริ่มวันที่หนึ่งครับ บ้านท่าหนองเทา นะครับตำบลเวียงคำอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี วันที่สอง บ้านศรีปทุมทองอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย วันที่สาม บ้านอีลุง ตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่สี่บ้านพระบุตำบลพระบุอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น วันที่หก บ้านโนนสวรรค์ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี วันที่เจ็ด บ้านห้วยกองศรี ตำบลตูมใต้ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี วันที่แปด วัดโนนอารามตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่เก้าบ้านโนนสำราญอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ วันที่สิบ บ้านโนนสูงตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่สิบเอ็ด บ้านหนองกรุงเก่า ตำบล กวางโจน อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ วันที่สิบสามบ้านนาจาน ตำบลละเวอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี วันที่สิบสี่ บ้านหนองอุ้ม ตำบลนาศรีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม วันที่สิบห้าบ้านคำเจริญตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี วันที่สิบหกบ้านเสียงพิน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่สิบเจ็ดงานกาชาดอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น วันที่สิบแปด บ้านหนองช้างเอก อำเภอแก่งเคราะห์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่สิบเก้าบ้านหนองทุ่ม อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร วันที่ยี่สิบบ้านสะคู ตำบลหนองหัวคูอำเภอบ้านผือจังหวัด อุดรธานี วันที่ยี่สิบเอ็ดวัดศรีชมพูองค์ตื้อ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย วันที่ยี่สิบสองวัดโพชุม ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี วันที่ยี่สิบสามวัดอัมพรวนารามตำบลโคกตาลอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ยี่สิบสี่บ้านเข้าตำบลบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิวันที่ยี่สิบห้าบ้านนางาม ตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี วันที่ยี่สิบหก งดเช็คอุปกรณ์การแสดง วันที่ยี่สิบเจ็ด บ้านทุ่งทรายทองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ยี่สิบแปดวัดสะบัวอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีวันที่ยี่สิบเก้าบ้านช่องเม็กตำบลบุงค้าอำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธรวันที่สามสิบวัดทุ่งสว่างอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีวันที่สามสิบเอ็ดบ้านหนองนาคำตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี คิวงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม ครับ นี่คืออัปเดตคิวงานนะครับ การแสดงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของ หมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับถือว่า ฤดูกาลนี้โอ้โหบอกได้เลยครับ ถือว่าเป็นหมามืดอีกคณะหนึ่งครับพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับให้การต้อนรับอุ่นหนาฝาคั่งครับพี่น้องสำหรับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ฤดูกาลปีที่สองนะครับ ถือว่าโอ้โหไปทำการแสดงหม่องใดแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ถือว่า เป็นหมอลำมิติใหม่ ขวัญใจวัยรุ่นครับพี่น้องไปเรียนหม่องใดเนี่ยโอ้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ให้การต้อนรับอุ่นหนาฝาคั่งครับพี่น้อง สำหรับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับถือว่าเป็นหมอลำน้องใหม่นะครับ ที่น่าจับตามองและกะถือว่า เป็นหมอลำ คันสิว่าได้ก็เป็นก้าวกระโดดนะครับ แค่หมอลำปีสองเท่านั้นนะครับก็ถือว่ามีแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ให้การต้อนรับตอนนี้ถือว่า ทั่วประเทศทั่วโลกไปแล้วนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะ ที่เพิ่นให้กำลังใจให้ support นะครับโดยนะครับ หมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับมีผู้บริหารวงแล้วก็พระเอกหนุ่มหล่ออย่างพระเอกบูทจักรพันธ์ลำเพลินครับเป็นผู้บริหารวงนำนะครับก็รวมไปถึงอ่า บัวละ เจ ซี เนาะเออเพิ่นก็ได้ร่วมกันนะครับ บริหารวงซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลปีที่สองถือว่าคิวงานโอ้โหบอกเลยครับพี่น้อง แน่นอิงติ่งครับสำหรับเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ว่ากันว่าครับพี่น้องฤดูกาลหน้าเนาะฤดูกาลปีหกเจ็ดหกแปดครับตอนนี้ว่ากันว่า หนึ่งร้อยคิวงานเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้โหสำหรับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ฤดูกาลหน้าเนาะ ฤดูกาลนี้ก็ยังบ่ทันได้จบอยู่นะครับ ว่ากันว่าไปทำการแสดงหม่องใดเจ้าภาพนะครับ มาเซ็นสัญญาหลังเวทีนะครับ สู้มือนะครับก็แสดงความยินดีนำกับซานเล้าบันเทิงศิลป์เนาะ ถือว่าอื้อหือ นะครับเห็นแล้วก็ประทับใจนำนะครับแฟน เค เอฟ ซี ก็ค่อยให้กำลังใจนะครับให้การ support เพิ่นก็แล้วกันเนาะโดยเฉพาะ นะครับ พระเอกบูทจักรพันธ์ลำเพลินนะครับก็ถือว่า เป็นกองหน้าของหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง นี่แหละครับ อ่าถือว่าเป็นหมอลำที่น่าจับตามองอีกวงหนึ่งครับพี่น้อง ที่เจ้าภาพเนาะในช่วงนี้ก็โอ้โหให้ความสนใจนะครับมาว่าจ้างถึงหลังเวทีนะครับไปแสดงหม่องไหนนะครับก็ได้เห็นในเพิ่น โพสต์ในเพจเพิ่นนะครับมีการว่าจ้างสู้มือนะครับบางมือก็สองคิวงานสามคิวงานสี่คิวงานนะครับก็แล้วแต่ นะครับ ว่า มือใดเพิ่นจะได้มาทำสัญญากันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหดีมากๆนะครับสำหรับ ทางด้านของ ซานเล้าบันเทิงศิลป์เนาะอืม โอ้ก็ถือว่าเป็นหมอลำน้องใหม่ที่ กระแสตอนนี้มาดีมากๆครับสำหรับหมอลำซานเล้าเนาะอืม ครับไปเล่นหม่องใดนะครับกับมีแต่ แฟนคลับ เอฟ ซี ให้การต้อนรับอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ อ่า ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ซานเล้าบันเทิงศิลป์เนาะในคิวงานของเดือนมีนาคมนี่ก็ให้เดินทางโดยตลอดปลอดภัยนะครับผมมีแฟนคลับ เอฟ ซี ต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเช่นเคยพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่หม่องใดใกล้หม่องใดก็ไปให้กำลังใจนะครับเพิ่นก็แล้วกันเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้นะครับบ่าวเอกับมาอัปเดตคิวงานนะครับให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับได้ฮู้ได้ทราบกันเนาะครับเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้บ่าวเอนำก็แล้วกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำก็แล้วกันเนาะครับพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ